เอาเขาทำอะไรกันนี่ ครับสวัสดีครับ เอาเขามัดโซ่ เอา มัดโซ่ทำอะไรอย่างนี้เอาเดี๋ยวไปดูกันเอาเบาๆนะลูกพี่ ไปไป เบาๆเบาๆขึ้นไป เบา มอด มอดขึ้นยังอ่ะ มอดขึ้นน้ำยังอ่ะ เร่งเครื่องวะเร่งเครื่องวะ เฮ้ยเบาเบาเบา พอแต่เติมน้ำมันได้อะมอด พอไม่ต้องลง ไม่ขึ้นเลยบ่
มึงเปิด PTO ยังมอส ทำไมไม่ขึ้นเลยล่ะ
มันไม่ขึ้นน้ำมันมันหมดเลยดิ
มันหมดเลยมันก็ต้องขึ้นสิจะเปิดแล้วยกน้ำด้วยอ่ะ
เออ อันนี้แค่นี้ก็เติมได้ละมั้งหาอะไรมาหนุนไว้อ่ะ
มึงปั่น PTO ดิ
โอ้ เออปั่นไว้งั้นแหละ ไอ อีกคันหนึ่งสายไฮดรอลิกแตกครับ แล้วก็เอาอีกคันหนึ่งมาแบบ ประคองยกครับ
เดี๋ยวเร่งเครื่องอีกนะเดี๋ยวไปดูยกเครื่องอีกนะ
เบาๆเบาๆอย่าใจร้อนใจเย็นๆ คือเอาโซ่มามัดกับอีกคันหนึ่งแล้วก็ค่อยๆประคองกันยกครับ เฮ้ยเบาๆเบา พอพอ พอแล้วน้ำมันมันไม่มีพอเติมน้ำมันยังอ่ะ ฮะ พอมุดเติมได้ไหมล่ะมด พอมุดเติมน้ำมันได้ไหม
เอาไม้หนุนดำไป
เอาอะไรหนุนเอาอะไรหนุนดำไว้ ถ้าแมคโครมาให้แมคโครมันยกจ็อกกี้ให้ ใช่ไหม ไม่เบี้ยวหรอก วันนั้นก็ยังไปยก ของเสียบอยเลย
โอ้ยับ ไม้บอกว่าหาไม้มาหนุน เพิ่มเติมได้แล้วเนี่ย
รถมันหนักครับ มันก็เลยดำฝั่งโน้นก็เลยมัน เอียงมา หนักหน้าครับดินหนักหน้า
ทำไมคุณพ่อ ต้องหาไม้ที่ไหนบ้าง เออท่อนฟืนอะไรมาร่องก่อนอ่ะ
โอ้ อ่ะก็แค่ ไอ แค่ พอที่จะเติมน้ำมันไฮดรอลิกได้ครับ ทีมงานครับช่วยกัน ตอนนั้นไอ
เอาโซ่ออกดิดึงโซ่ลงมาข้าง
รถของสราวุธเนี่ยเอาแมคโคร ยกจ็อกกี้เลยเด้
โดนเบี้ยวไงดินเยอะเนี่ย
มีดินเหมือนกันตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่นี่ นี่ก็แค่ประคองมาออกก่อนออกก่อนเอารถออกก่อน มา ก็พอแต่ประคองให้ใส่น้ำมันไฮดรอลิกได้ ดับเครื่องพอได้สัก พอได้สักขวดสองขวด <laughs> แล้วมีกุญแจอะไรเปิดอ่ะ มีกุญแจอะไรเปิดอ่ะ ฮะ มีกุญแจอะไรเปิด
แกเลื่อนเลยเนาะ แกอะไรเปิดแกเลื่อนอ่ะมีแกเลื่อนไหม
จะเลื่อนเอามาให้ไหม จะเลื่อน
ยังไม่ได้ไปเลย ฮะดูในเทเลอร์สิ แกเลื่อนตัวใหญ่อยู่ไหน ท่า
<laughs>
เอากลางเลย ปั๊มแชร์ที่อ่ะ
เต เมื่อกี้ยังร้องเอสมันก็นั่นเลยก็หยุดเลยบอกว่าหยุดก่อน เอสมันก็หยุดก่อนนะ
ไหนขวดมึงใส่ขวดไหน ใส่แต่ขวดน้อยเนี่ยเติมไปเรื่อย
แมคโครแต่งแล้ว เก็บแล้วแมคโครแต่งเก็บแล้วครับ โคก็จะเดินมาแล้ว
สายยางไม่หมดเลย สายยางเติมอยู่ ที่นะครับ กันบังนะ คุยหรอ มีสายยางเอาสายยางด้วยมีสายยางไหม
บุบหมดเลยเนาะ เจอไอ้หินในเจอหินในไอ้นั่นน่ะ
เป็นเขื่อนอ่ะ
เฮ้ยหินเขื่อนอะไรหินใน ไอ้ก้อนใหญ่ๆ ตึ้งตึ้งมาวางแต่ละทีโอ้ อ้าว อันนี้ก็ ยางเอายางรถบดมาใส่ วิ่งก่อน ยางรถบดนี่ <laughs> ไปขโมยถอดของ รถบดมาจอดไว้ขโมยถอดเอามาใส่เลย ก็ต้องใช้ภูมิปัญญา ก็เปิดฝาได้ก็เอาสายแล้วก็ใส่ขวดโค้ก แล้วก็เทไปเรื่อยๆ
ออกได้แล้ว
อันตรายครับ เวลาสายแตก
เยอะไหมมีน้ำมันเยอะไหม ไม่มีเลย
ก็ต้องดูเรื่อย คอยเช็คเรื่อย
เอา นับบุญนับ
สายแตกตอนจบงานพอดีครับสวัสดีครับ